ซึ่งต้นไผ่ชนิดต่างๆตามเชิงเขานี้รากจะช่วยยึดดินมิให้พังทลาย ซึ่งธรรมชาติเหล่านี้ชาวบ้านริมฝั่งน้ำทั่วไปก็นิยมปลูกกอไผ่ไว้ริมฝั่งป้องกันตลิ่งพังทลาย สภาพทั่วไปของลำน้ำเพียวในช่วงนี้ จะไหลลัดเลาะผ่านที่ราบริมฝั่ง ซึ่งเป็นร่องลึกของเขาที่ค่อยๆสูงขึ้น การเดินทางตามลำน้ำคณะสำรวจต้องระมัดระวังมากเพราะลำน้ำเต็มไปด้วยหินแกรนิตหินกรวดก้อนโตและหินทรายก้อนเล็กๆมากมายยากต่อการเดินทางอีกทั้งลื่นจากตะไคร่น้ำ และต้องระวังอันตรายจากสัตว์ป่าที่จะลงมาสู่ร่องน้ำ เมื่อเดินทางต่อไปตามลำน้ำสู่เขายอดชีและเขาอุ้มนาง เราเริ่มพบน้ำตกที่มีขนาดความสูงตั้งแต่1 เมตรจนถึง12 เมตรมากมายประมาณ72 แห่ง ไหลผ่านร่องน้ำและพื้นหินที่มีความสูงลดหลั่นกันลงมา ต่างระดับตลอดลำน้ำ
เศษนะครับ6 เมตรเศษ นะฮะ
การสำรวจช่วงนี้ดูมีชีวิตชีวาสดชื่น
ว่าช่วงเดือน นั้นคงจะ
ตื่นตาตื่นใจ
เต็มหน้าเลยครับ
เมื่อพบน้ำตกแต่ละแห่งซึ่งมีลักษณะแปลกๆแตกต่างกันออกไป
สาวน้อยนะครับ เอามองนะครับเพียง 4 เมตรนะสูงประมาณ4 เมตร ประมาณ4 เมตรนะครับยังสวยงามครับ สวยงามมากครับ ดูนะครับ
บริเวณที่มีน้ำตกมากมายช่วงนี้จะมีปลาชุกชุมมากโดยเฉพาะปลาจาด ซึ่งมีลักษณะคล้ายปลาขาวอีตู้หรือปลาสร้อย
ว่าน้ำตกนะ ต้องน้ำตกนะมันทั่ว
ด้วยความชุกชุมของปลาจาดในบางช่วง เราสามารถจับปลาได้ด้วยมือเปล่า นี่คือแหล่งอุดมสมบูรณ์ของแหล่งต้นน้ำลำธารที่เราสัมผัสได้ และปลาจาบที่เราพบมีลำตัวขนาดใหญ่บางตัวยาวเกินหนึ่งฝ่ามือจึงเป็นอาหารอันโอชะของคณะสำรวจโดยทั่วหน้ากัน เราเดินทางต่อไปเมื่อรุ่งเช้า สู่เขาสันปันน้ำที่มีความสูง 1,336 เมตรจากระดับน้ำทะเล เป็นสันเขาแบ่งเขตจังหวัดชัยภูมิกับจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อเราขึ้นไปบนสันเขา จะพบว่าภูเขาแถบนี้อุดมไปด้วยป่าไม้นานาพันธุ์ และโดยเฉพาะเขาสันปันน้ำ จะมีไม้ไผ่ไครวานอยู่เป็นจำนวนมากตลอดเส้นทางด่านช้างที่เราเดินทางตามรอย เราพบบริเวณที่เป็นที่อยู่ของช้างป่าหลายเชือก มากมายด้วยรอยเท้าและมูลช้าง นี่แหละคือป่าภูเขียว ดินแดนที่มีป่าช้างหลายของชัยภูมิ ต้นน้ำของลำน้ำเพียว เหมือนกับลำน้ำทั่วๆไปที่เกิดจากน้ำซึมน้ำซับหลายแห่งมารวมกัน ในเบื้องล่างของเขาสันปันน้ำซีกตะวันออก
เราได้มาเห็นถิ่นกำเนิดที่แท้จริงแล้วว่า ก่อนที่จะเป็นแม่น้ำสายใหญ่นั้นก็มาจากสาย หรือทำให้แควอื่นๆหรือปลอกอื่นๆหรือ
กลายเป็นลำธารเล็กๆไหลลัดเลาะไปทางใต้วกไปเวียนมาสู่เขาอุ้มนางและเขายอดชี เพิ่มปริมาณน้ำขึ้นเรื่อยๆเมื่อสมทบกับธารน้ำจากเขาอุ้มนางและเขายอดชี
แต่ผ่านมานี่ก็30 กว่าชั้นแล้วครับพอน้ำออก
จึงกลายเป็นน้ำตกหลายสิบชั้นที่ผ่านมา
ดูได้ยาว 2 ชั้น 2 เมตรครับ แรกก็ประมาณ5 เมตร เศษ ที่ท่านเห็นอย่างนี้นะครับเป็นน้ำตก3 ชั้นใช่ไหมครับ 4 เมตรนะฮะประมาณ4 เมตร 5 เมตร มาจุดน้ำตกนะครับกำลังสวยงามครับครับน้ำตกสาวน้อยครับ
คงเป็นเพราะลำน้ำเพียวนี้ตลอดเส้นทางไม่มีช่วงใดไหลผ่านลงไปใต้ขุนเขาเลย แต่ส่วนมากไหลผ่านพื้นหินที่เป็นร่องน้ำ ลำน้ำเพียวจึงใสบริสุทธิ์แตกต่างจากลำน้ำชีที่ขุ่นข้น เพราะได้ไหลผ่านเขาหินปูนหลายแห่ง ในที่สุดลำน้ำเพียวอันใสสะอาดก็ไหลไปบรรจบกับลำน้ำชีที่บริเวณปากเพียว ซึ่งหมายถึงว่าลำน้ำเพียวสิ้นสุดลงแค่นี้ รวมระยะทางทั้งสิ้นของลำน้ำประมาณ 25 กิโลเมตร